โอ้โหทรงใหม่ เสื้อกับใส่
นี่ เฮ้ยตัดผมใหม่ด้วย
เอ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยอะ
สวัสดีสู้
สุดยอด สุดยอด
ๆบอกว่าเจ็ด
เออ จะไปลืมกะ
เยอะ
ดิงโก้โบลิเย อ่า เซบี้ เซบี้ทรงผมไหมขอเดี๋ยวเทสทรงผม ทรงผมคนเท่เออดูใครตัดผมขึ้นนี่ อุ้ย <laughs> ไหนทอละ รถยัง อ๋อหัวเป็นแผล มาสกิปผม เสื้อกับใส่ เสียบี้เสียบี้ เสื้อก็ไม่ใส่ครับเสียบี้
ไปตามอะไรมัน โอ้
เซบิโต
เซบี้ ไม่เอาไม่ต้อง
โดนไล่แล้วเซบี้โดนไล่แล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเขาไล่ไปแล้ว คนใหญ่เขามาไล่แล้ว